สวัสดีครับ นี่คือรายการ Chicken Gamie ครับ ช่วง Developer Talk วันนี้แอดก็จะมาคุยกับน้องๆในหัวข้อ
Nubini Pizzanini.
เกมอะไรแบบไหนที่เด็กชอบเล่น Roblox ในตอนนี้มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กแล้วไง พอเด็กที่ไหนจะเอาเงินมาซื้อ
Cappuccino assassino.
Robux ราคา 1,000 ถ้าขายไม่ได้แล้วทำไมเกมมีชื่อเสียงจะทำปุ่มมาทำไม ถ้าไม่มีใครให้กดเลยแล้วน้องๆที่เป็นสายทำเกมอาจจะสงสัยว่าทำไมฉันก็ทำปุ่มขายไม่เห็นมีใครมากดปุ่มฉันเลย ก็ต้องดูสัดส่วนของผู้เล่นของเกมน้องด้วยนะครับ บางเกมผู้เล่นตกวันละพัน ขอแค่มีอินฟลูเอนเซอร์ในนั้น 1% เข้ามาเล่น คุณก็ได้อย่างน้อย 1,000 Robux แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ง่ายหรอกนะฮะ จะบอกให้ แอดเองก็ทำข้อมูลตรงนี้อยู่ และก็ทำการทดลองดูหลายอย่างว่าเทคนิคอะไรแบบไหนจะทำให้คนเข้ามาเล่นใน
Talpa di ferro.
map ของเรามากขึ้น เอาเป็นว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณนี้ อย่างแรกก็คือเกมที่คนเล่นอยู่ในเกมนานๆ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ระบบจะโปรโมทเกมแบบนี้ให้ ส่วนเราจะวางของอะไรเพื่อโปรโมทผู้เล่นก็ว่ากันไป ที่ฮิตๆนั้นก็คือมีการแจกของประเภท Playtime Rewards อย่างเกมฮิตที่แอดมาเยี่ยมชมนี้ก็มี Steal Brainrot อะไรที่ทำให้ฮิตกว่า
Cappuccino assassino.
Steal Character ได้ ทั้งที่มีตัวละครฮิตมากๆจากโลกการ์ตูนแต่พ่ายแพ้ตัวการ์ตูน Brainrot ที่มีผู้เล่นมากถึงหมื่นล้าน แต่ Steal Character map ที่มีคนมากที่สุดได้ผู้เล่นมา 40 กว่าล้านคน เพราะกระแสความชอบของเด็กประถมมันอยู่ในช่วงอายุของเขา ผู้ใหญ่บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำ เพราะว่ามันดังแค่ในโซเชียล แต่โซเชียลใช่หรือไม่ที่มันอยู่ในกระแส อีกรูปแบบหนึ่งที่ดึงคนมาเล่นก็คือเกมประเภทหาไอเทมลับ อาจจะอยู่ในรูปแบบของเกม RNG
Trippi troppi.
พวกเกมประเภทสุ่มไอเทม ใครอยากให้ผู้เล่นกลับเข้ามาเล่นเรื่อยๆ ต้องรู้จักเกมเหล่านี้ Grow a Garden มีระบบนี้ก็คือไอเทมที่คุณจะต้องเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะสุ่มเข้ามา โดยผู้เล่นจะต้องอยู่ในเกมนานๆกว่า 30 นาทีหรือมากกว่านั้นเพื่อรอให้เมล็ดพันธุ์เด็ดๆหายากเข้ามา ถ้ารอไม่ไหวก็จ่ายเงินไปพันกว่า Robux ใครจะจ่ายไหวก็มีแหละครับ แต่คิดว่าคงจะเป็นเหล่านัก cast เกมที่ชอบกด Robux เพื่อ Play to Win อยู่แล้ว แล้วก็เกมประเภท RNG สุ่มไอเทม ทั้งเก็บเวลาเล่นเพื่อได้เงิน และก็กด Robux เพื่อให้ได้ไอเทมหายากระดับ Legendary เกม Pet Simulator ก็ใช่เป็นหนึ่งในเกมเรียกคนกลับมาที่ดังที่สุด เพราะไอเทมระดับหายากมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ อีกเกมที่เป็นพวกเรียกคนกลับมาก็คือเกมประเภทสร้างของใช้ชีวิตในเกมอย่าง Brookhaven อะไรที่กำลังมาในอเมริกาซีรีส์การ์ตูนดังๆ เรื่องอะไรมา ขอให้เข้าไปดูในอีเวนต์ของ map นี้ มีอะไรให้ทำมากไปหมดใน map นี้ความนิยมที่มีของใหม่มาเสิร์ฟผู้เล่นโดยตลอดทำให้เป็นเกมที่เล่นแล้วจะติด อย่างน้อยต้องเข้ามาดูอัปเดตก่อน แล้วก็ค่อยออกไปเล่นเกมใหม่ที่กำลังฮิตทำให้ได้ผู้เล่นมากถึง 70,000 ล้าน ถ้านับจากเวลาที่สร้างเกมก็ปี 2020 รวมกับจำนวนผู้เล่นหลักแสนต่อวันทำให้ได้ผู้เล่นระดับมหาศาล เกม Roblox ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมภาพสวย อย่างเกมที่แอดเข้ามาเล่น ความสวยงามของเกมไม่ใช่เป้าหมายหลักที่เด็กจะสนใจเลย ดีไซน์ของเกมแอดก็ยัง ว่ามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะ
Tim Cheese.
แต่ด้วยไอเดียที่ให้ตัว brainrot วิ่งไปมาบนสายพานเหมือนอาหารเสิร์ฟบนสายพาน map เลยมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่มีระบบดึงผู้เล่นให้อยู่กับ map นานๆ มีการสะสม collector มีระบบ Playtime ส่วนตัวแอด แบบว่าเกมมันไร้สาระมากเลยนะครับ นี่ไม่ได้ว่านะฮะ ถ้าใครบอกว่ามีสาระมาเม้นเถียงแอดได้ แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นหนึ่งใน map ที่มีคนเล่นนิยมเล่นกันมากที่สุดในตอนนี้ แม้แอดเป็นคนชอบทำเกมที่มีการจัดแสงทำเกมให้สวยก็ยังต้องยอมรับว่าสิ่งที่ชาว
Liri li lari la.
Roblox ต้องการก็คือเกมที่ทำออกมาแล้วสนุกฮาและก็ไม่คิดเยอะ แต่ต้องไม่ง่ายจนเกินไป บอกได้เลยครับว่าของที่ต้องเอามาเป็นไอเทมหรือ RNG จะต้องสวยพอตัว map หลาย map ไม่สนใจความสวยไม่สนแม้แต่ จะจัดตกแต่ง
Tim Cheese.
map ให้มีอะไรให้ดู เพื่อพักผ่อนสายตา ไม่มีต้นไม้สักต้น ไม่มีจุดพักผ่อนหย่อนใจ ไม่มีระบบแนะนำเกม มินิเกมสั้นๆ ที่ต้องการให้คนเล่นนานและกลับมาใหม่ก็มากพอ ขอแค่มีไอเทมสวยๆ และ accessory สวยๆ ใส่เท่ๆ นี่เป็น key หลักที่สำคัญ หลักนี้ใช้ได้อย่างแท้จริง แม้แต่เกมมือถือภาพสวยที่มีแอปพลิเคชัน ที่มีคู่แข่งเกมให้โหลดฟรีๆ เป็นหลักล้าน ก็ต้องมีระบบสะสมไอเทมเด็ดๆ สวยๆ เพื่อดึงดูดผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่ ระบบเกมผีและเกมต่อสู้ล่ะครับ ดีไหม มันดีอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่าถ้า Roblox ไม่มีความหลากหลายมากขนาดนี้ จะทำให้เด็กมาสิงและติดได้ขนาดนี้ได้อย่างไร ผู้สร้างระบบนี้ถือว่า genius สุดๆ ในยุคนี้เลยก็ว่าได้ สร้างแพลตฟอร์มเกมที่เป็นสนามเด็กเล่นว่างๆมาไม่ต้องทำเกมเอง แต่มีเกมอยู่ในระบบเป็นของตัวเองเป็นหลักแสน แล้วเกมพวกนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ contract ถึงเราจะสร้างเองมันก็ไม่ใช่ของเรานะครับ เราแค่ผู้ใช้พื้นที่เขาเหมือนเอาของเล่นมาวางขาย ส่วน Roblox ก็คือเจ้าของห้างไง แล้วเขาก็จะปิด map เราเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามันผิดกฎของเขา ตราบใดที่เราทำตามระบบที่เขาวางเอาไว้ เกมของเราก็จะยังคงอยู่ ถ้าของดีก็โปรโมทให้ ของไม่ดีก็ดองเอาไว้ เอาไปตั้งไว้ในห้องเก็บของมืดๆ นี่แหละครับ โลกของ Roblox สุดท้ายแล้วนะฮะ มาพูดถึงเกมที่กำลังเล่นอยู่บ้าง เกมนี้เกมดีสนุกแนะนำแต่เล่นไปนานๆแล้วเกิด
Nubini Pizzanini.
motion sickness นะครับ เกมมันเร็วมากๆเลยชุลมุนสุดๆ ตอนแย่งกันขโมยของ ฮามากๆ ซึ่งใครไม่ขำเกมนี้มาเมนได้เลย มีไหมคนที่บอกว่าฉันเล่นเกมนี้เบื่อมากเลยอยากออกไปตั้งแต่เข้ามาแล้ว แต่แอดว่าเกมนี้สนุกดีแต่ ไม่คิดอยากกลับมาเล่นใหม่
Liri li lari la.
เพราะเฉยๆกับเจ้าตัว Brainrot มาดูเกมเพียวๆกันบ้างครับว่าแอดเล่นไปถึงไหนแล้ว แอดเล่นเกมนี้ใช้เวลาไปกว่า 30-40 นาที
Svinina Bombardino. Svinina Bombardino.
เฮ้ย อย่าด้วย มันเข้าอ่ะ นี่เข้า เฮ้ยมีของเล่นด้วยของเล่น
Pipi Kiwi.
โอ้ย
Brr Brr Patapim.
เกม ขโมยตังค์แล้วโอ้ยตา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 ย เฮ้ยออกได้แล้ว โคตรนานเลย คือ กับดัก โอ้แพงจังอะ
Pipi Kiwi.
เดี๋ยวดัก ขโมยเหรอไหนขโมยอยู่ไหน โคตรดี อะไร เอาไว้